สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหน้าหงายประชาชนจัดเต็มความในใจ ลั่น ไทยจะพัฒนาไปอีกหลายสิบปี ถ้าไม่มีรัฐบาลนี้ ซัดขัดขวางประเทศ โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส อโศก แยกอโศกมนตรี ถนนสุขุมวิท เขตคลองเตย กรุงเทพ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการนัดหมายชุมนุมม็อบ สิบเอ็ด มีนา นำโดยนายพีรพล ระเวกโสม หรือฟิล ประธานภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทย เพื่อส่งเสียงเรียกร้องให้หนึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี สอง แก้ไขรัฐธรรมนูญ และ สาม ยกเลิกกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ผู้ชุมนุมได้เคลื่อนย้ายไปจัดกิจกรรมบริเวณเกาะกลางถนนแยกอโศกมนตรี โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ลุมพินีคอยดูแลการจราจร ด้านพ่อค้าแม่ขายบางส่วนก็ได้เดินทางมาตั้งร้านบริเวณริมทางเท้า นำสินค้าอาทิขนมไทย และเป็ดเหลืองมาวางขาย ก่อนมีการผลัดเปลี่ยนปราศัยอย่างต่อเนื่อง เวลา ยี่สิบนาฬิกาเจ็ดนาที ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีการทำกิจกรรมสุ่มอ่านข้อความ โดยก่อนหน้านี้ตัวแทนผู้จัดกิจกรรม ได้นำกระดาษและปากกามาให้ผู้ชุมนุมเขียนข้อความว่า หนึ่ง ทำไมวันนี้ถึงกล้าออกมาชุมนุมที่แยกอโศก และ สอง อยากบอกอะไรกับรัฐบาล โดยประชาชนอายุ หกสิบหก ปีเขียนถึงการยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ว่าบังคับใช้อย่างไม่ถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีผู้เขียนข้อความว่ายกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ขอบคุณที่ออกมาพูด ขอให้สู้ไปร่วมกัน และเราจะสู้ไปด้วยกัน ให้มันจบที่รุ่นเรา และยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยเยาวชนชาย โดยเยาวชนชายรายหนึ่งได้กล่าวว่าก่อนหน้านี้ติดสอบ จึงไม่ได้ออกมาร่วมต่อสู้ แต่ตอนนี้สอบเสร็จแล้ว อยากสานต่ออุดมการณ์ ตั้งแต่คณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า เหตุการณ์ในอดีต เดือนพฤษภาคมและตุลาคม เพื่อให้จบในรุ่นเรา ไปจนถึงข้อความระบุว่า ไทยจะพัฒนาไปอีกหลายสิบปี ถ้าไม่มีรัฐบาลนี้ คือตัวขัดขวางประเทศอย่างแท้จริง ไอเฮียทู ครอบครัวตู่ไม่ชอบประชาธิปไตย แต่จะรอวันที่ไทยจะถูกปลดแอกจากอำนาจมืดโดยเร็ววัน ความในใจถึงรัฐบาลลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชา คือรัฐบาลที่ไร้ความชอบธรรม กดขี่เพื่อนร่วมชาติให้จมอยู่กับความอยุติธรรม ขอให้จงพินาศไปเสียที เผด็จการจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ในขณะที่มีเยาวชนอีกรายหนึ่งชื่อว่าเพชรได้กล่าวว่า ได้อ่านป้ายบน บี ที เอส เห็นป้ายหนึ่งที่สถานีอโศกแล้วขัดใจเหลือเกิน กรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัว อยากจะถามว่าลงตัวอะไรที่แยกอโศกนี้ มีอะไรที่ลงตัวบ้าง แยกที่เคยเป็นแยกเศรษฐกิจ นักธุรกิจนักลงทุนมาค้าขาย แต่ปัจจุบันเหลืออะไรบ้าง จากนั้นเพชรได้กล่าวถึงนโยบายการศึกษาของพรรคประชารัฐว่าที่เคยโปรโมท ตอนนี้หายไปไหนหมด ถ้าทำไม่ได้ก็เอาออก อย่าโกหก นิสิตนักศึกษา แต่ก็สงสัยว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้ไม่โกงกินภาษีประชาชน เราคงมีภาษีทำรัฐสวัสดิการ รัฐสวัสดิการแบบชิงโชคเงินเหล่านั้น กลับไปสู่เจ้าสัวและนายทุน ถามว่าแอปเราชนะ ประชาชนเคยชนะด้วยหรือไม่ ประชาชนไม่สามารถนำเงินเหล่านั้นไปใช้จ่ายเงินได้ เช่น จ่ายค่าเทอมลูก แค่ต้องการเงินสดมาเยียวยา เหมือนต่างประเทศที่มีเงินสดเยียวยาชีวิตประชาชนในประเทศ แต่ปัจจุบัน สิ่งที่เห็นคือประชาชนต้องฆ่าตัวตาย จากเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆ นายกนั่งทำอะไรในสภา ไม่เยียวยาพัฒนาประเทศ ถ้ารู้ว่าทำไม่ได้ ก็ไม่ต้องยึดอำนาจจากนายกยิ่งลักษณ์เคยกลับไปดูสนามหลวงแยกคอกวัวอนุสาวรีย์ข้าวสารไหม มีคนไร้บ้านกี่คน มีคนไม่มีอาชีพ ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ขณะที่อยู่ห่างจากทำเนียบรัฐบาลไม่กี่กิโลเมตร ประยุทธ์ทำอะไรอยู่ ทำไมไม่มาดูแล กลับอยู่ในทำเนียบ เอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดใส่นักข่าว เอาเวลาไปดูแลประชาชน ไม่ใช่เอาไปโกง ทำไมคนรากหญ้าไม่มีโอกาสลงทุน เพราะการผูกขาดกับเจ้าสัว งามไส้ เมื่อนายกประยุทธ์ไร้วุฒิภาวะจนเป็นเรื่อง จริงแล้วการที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หรือไม่ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะเสียงสะท้อนที่ตั้งคำถามว่าทำไมพลเอกประยุทธ์จึงยังไม่ฉีดวัคซีน เกิดจากเรื่องของคำพูดที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เกิดจากเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนที่เหมือนจะรออะไรบางอย่าง ถึงได้วกกลับมาเป็นประเด็นว่าทำไม ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลที่มีหน้าที่แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งได้รับผลกระทบแสนสาหัสจากโควิด สิบเก้า ถึงได้ทำเหมือนรอเวลาที่จะฉีดวัคซีน ในขณะที่ปัญหาเศรษฐกิจมันรอไม่ได้ ผู้คนได้รับผลกระทบกันหนักแล้ว การแก้ปัญหาด้วยการแจกเงิน หว่านเงิน โดยมีข้อสงสัยเรื่องเงื่อนไข เรื่องกลุ่มแจกเพื่อสร้างคะแนนนิยม ไม่ใช่อย่างที่มีคนรอบข้างหรือ ไอ โอ ที่ฉลาดน้อย ที่ใช้การไปหยิบยกข้อมูลมาอ้างว่าประเทศอื่นๆก็แจกเงิน สหรัฐก็ยังแจกเงิน แต่มีประเทศไหนที่แจกเงินแบบมีเงื่อนไขสร้างความเหลื่อมล้ำกันบ้างล่ะ เหลื่อมล้ำจนทำให้เกิดเหตุสลด การฆ่าตัวตายจากพิษเศรษฐกิจนับสิบสิบรายไปแล้ว วันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคม ที่คนชื่อประยุทธ์บอกว่าตัดสินใจแล้ว ที่จะฉีดวัคซีนเสียที แต่เชื่อเถอะจะฉีดหรือไม่ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลย หากว่าไม่รู้หน้าที่ว่าการฉีดวัคซีนจะสามารถช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศได้หรือไม่อย่างไร ผู้นำรัฐบาลประเทศต่างๆที่เขาฉีดวัคซีนกันนั้นประเด็นความปลอดภัยของตนเองยังน้อยกว่าประเด็นสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศชาติเสียอีก ยิ่งมาเกิดกรณีในวันที่บอกว่าตัดสินใจจะฉีดวัคซีนแล้วนั้นพลเอกประยุทธ์ได้เดินจากโพเดียมแถลงข่าวตรงไปหาสื่อมวลชนพร้อมกับหยิบสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดใส่ผู้สื่อข่าว พร้อมกับพูดว่าฉันกลัวโควิดฉันต้องป้องกันตัวเอง และยิ่งเมื่อตอบคำถามว่ากลัวแบบนี้ต้องให้สื่อฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยหรือไม่ด้วยการบอกว่าต้องฉีดเข้าปากเลย ยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงวิธีคิด และวุฒิภาวะของคนที่ชื่อประยุทธ์เรื่องนี้ทำให้สื่อต่างประเทศพากันรายงานถึงพฤติกรรมของนายกรัฐมนตรีไทยกันอย่างกว้างขวางกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก แพทย์หลายๆคนออกมาบอกว่าเป็นพฤติกรรมอันตรายกับดวงตาของผู้ถูกฉีดใส่ได้เลยการอ้างเรื่องหยอกล้อทำเป็นเรื่องขำๆมันจึงแก้ไขภาพการผิดกาลเทศะไม่ได้เลย ยิ่งตามมาด้วยการงดให้สัมภาษณ์และการบ่นว่าแค่อยากเล่นกับสื่อแต่เป็นเรื่องจนได้ยิ่งทำให้คำว่าไร้วุฒิภาวะมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น และในขณะที่นายกรัฐมนตรีไทยเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกในฉับพลันทันทีโดยสำนักข่าวใหญ่ๆในหลายชาติพร้อมใจการรายงานข่าวกันอย่างครึกโครมโดยพูดกันตรงๆก็คือเป็นพฤติกรรมอันแปลกประหลาดที่เขาตกตะลึงเป็นอันมากไม่ใช่แค่สื่อตะวันตกสำคัญใหญ่ๆแต่ดังไปไกลถึงทีวีในบราซิลยันเม็กซิโกกันเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีการแสดงออกต่อสื่อมวลชนหรือต่อคนทั่วไปในหลายๆครั้งที่พิลึกพิลั่นมาตลอดการโยนของขว้างของไปจนถึงอาการหลุดอารมณ์โกรธหนล่าสุดที่สื่อทั่วโลกต้องตกตะลึงก็คือการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่หน้านักข่าวเดินเข้ามาพ่นใส่ในระยะอันใกล้ คิดในแง่ดีก็คงเพื่อจะหยอกล้อเป็นวิธีตัดบทไม่อยากตอบคำถามแต่ไม่มีใครสนุกด้วยหรือตลกด้วยเพราะถือว่าเกินเลยจนกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกและกลายเป็นประเด็นวิจารณ์กันอื้ออึงในโลกโซเชียล แฮชแท็กประยุทธ์ออกไป พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว ประเด็นสำคัญคือสเปรย์แอลกอฮอล์นั้นเป็นอันตรายต่อดวงตามนุษย์ พูดง่ายๆว่าเล่นไม่พอดี อีกทั้งทำราวกับไม่รู้ว่าจะเป็นอันตรายต่อคนที่โดนพ่นใส่ในระยะประชิดเช่นนั้น คงไม่จำเป็นต้องอธิบายต่อว่ากลายเป็นประเด็นเรื่องวุฒิภาวะของผู้นำประเทศอะไรทำนองนั้น พอย้อนไปเรื่องพฤติกรรมตลอด หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมา ที่แสดงออกในที่สาธารณะ เมื่อประกอบกับความอันตรายของสเปรย์แอลกอฮอล์ในหนนี้ คราวนี้เลยลือลั่นไปทั้งโลก แล้วจะส่งผลในทางเสียหายอย่างไร คงไม่ต้องอธิบายให้มากความ คนที่ช่วยกันปั้นพลเอกประยุทธ์ช่วยกันสร้างกลไกสารพัดเพื่อปูทางให้เข้าสู่อำนาจ แล้วยังทำทุกทางเพื่อให้อยู่ได้ยาวนานต่อไป ควรไปนึกคิดไตร่ตรองให้มาก แต่ปัญหาไม่ใช่แค่พฤติกรรมหลายๆอย่างดังกล่าวเท่านั้น ยังรวมไปถึงประเด็น การบริหารประเทศเศรษฐกิจ ประเด็นเสรีภาพประชาธิปไตย อะไรต่อมีอะไรมากมาย ในวิกฤตโควิดก็ยุ่งเหยิงไปอันมาก ตอนนี้วัคซีนในไทยก็ฉีดช้ากว่าหลายๆชาติ แล้วยังเอาสเปรย์แอลกอฮอล์มาเล่นจนกลายเป็นข่าวลั่นโลกอีก ขณะที่อีกสองอดีตนายก ทักษิณยิ่งลักษณ์ก็เป็นข่าวพร้อมๆกัน แต่เป็นเรื่องได้รับการฉีดวัคซีนกันโควิดปลอดภัย ยิ้มแย้มแจ่มใสไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนและบางกอกทูเดย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ